ทุกคนที่ติดตามวันนี้น้องจะมาดัดนะ เดี๋ยวเราจะสับความหนาก่อนเพราะผมหนาเกินแล้วมันจะทำให้รอนไม่สวย มันจะดูเยอะเกิน เอาแค่ทีสองทีนึง อันนี้เราก็จะมาสับความหนากันนะเบาๆไม่ต้องแรงเกิน ดีมีน้องเปิดด้วยนะ เป็นเพื่อนกัน แช่นานๆนะดีนิ่มดี
ต้มน้ำ
ผมหนาดัดก็ไม่สวย มันจะดูให้เยอะเปิดปากอีก เทคนิคแต่ละร้านไม่เหมือนกัน นี่เราก็สับแบบนี้ทั้งหัวเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะ สับเหมือนกันนะ ลูกก็โตแล้วไม่เหรอ หนูอะ
ไอคนเล็กเพิ่งจะขวบ7 เดือน
สองคนพอแล้วกำลังดี เราสับอย่างเงี้ยเราสับแผ่วๆไม่ต้องแรงเกิน ถ้าเราสับแรงเกินก็จะไม่ขาดแล้วเป็นตอไม่สวยนะ
ยุง
ไม่กินเนาะ ยุงเกิดจากนี่แหละต้นไม้ นี่เราก็ใส่เบอร์3ก่อนนะคะบำรุงก่อนปลายผม เพราะผมน้องอะซ้ำเชื้อ น่าจะทำสีบ่อย เดี๋ยวเราก็จะมาม้วนแกนกันนะแตกนี้เหรอ แตกกลางโอเคอ๋อเนี่ยได้เลยตรงนี้แหละ
แตกต่าง
เดี๋ยวโหแม่ไม่นิ่ง <laughs> ไม่ยอมหยุด อันนี้เราจะมาดัด แค่ครึ่งนี้นะ ดัดรอนใหญ่อะเหมือนสมัยก่อนเขาเรียกคลาสสิก รุ่นใหม่เขาเรียกอะไรอะไรวะ
เมอร์เมด
นั่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดัดกัน เราจะใช้แกนนี้สลับกันนะคะ ให้มันขึ้นสวย
แล้วน้ำยางแกะแล้วเหรอแล้วเลยเวลาต้ม
ทำไมอะ
แล้วน้ำยางให้แกะเหรอ
แกะทำไมเราก็ใส่ทีหลังตอนจบ
อ๋อ
เราต้องไม่ต้องการให้ปลาย ให้ปลายม้วนเหมือนแก่เราจะปล่อยปลายหน่อยนะให้มันดูเปรี้ยวๆหน่อยโอเค
เก็บปลายไปเลยก็ได้จ้ะเก็บปลายไปเลย
ไม่ใช่เก็บ แบบเอาไว้สักนิดมันจะสวยแล้วมันไม่สั้นไง ต้องเข้าใจ บอกก่อน มันก็เหมือนม้วนหมดแต่มันไม่ได้ม้วนแบบบิดเข้าจนดูแก่เกินไงโอเค เดี๋ยวก็รู้ว่าสวย เอามาแค่นี้นะ เวลาดัดเสร็จเราก็กระชับรอนนะ กระชับรอนเพื่อรอนแน่น อันนี้น้องดัดแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวจะให้ถ่ายมาให้ดูแล้วกันดูว่าแกะออกมาสวยแบบไหน แล้วก็ม้วนเลยนะ ไม่ต้องหนาเกินและบางเกิน ถ้ารุ่นวัยรุ่นน่ะถ้าดัดปลายหมดอาจจะดูแก่เกินต้องปล่อยนิดนึง แล้วก็กระชับรอนนะตะแคงปุ๊บปุ๊บ อย่างนี้อยู่กับบ้านดัดกันเองก็ได้นะผมยาวดัดไม่ยากเราไม่ต้องซอยอะไร เมื่อวานปนานนึกว่าหมาไม่เห็นมาวะวันก่อนนี่เหรอ
หายลูกก็ไม่สบายเป็นหวัด
ข้างนี้เราก็ม้วนเหมือนกันนะนี่ดึงมาสุดๆเลยนะเนาะ
เป็นหวัด ลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียน2 วันเพิ่งจะไป
อีแม่ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ไม่ค่อยสบายเป็นหวัดติดลูกเป็นไง
ก็หม่อมบางเกินติดลูกกูละเครียด
ติดที่มันนอนด้วยกันมันจะไม่ติด
เนอะ
หวัดอยู่นี่ เล่นด้วยกันยังติดเลย
มันไม่แข็งแรงต้องให้กินน้ำขิงตลอดดี
วันนั้นมัน
นี่เราก็กระชับรอนนะทุกคน
เล่นกัน3 คนก็จุดโรงเรียนทั้ง3 คนเลยติดกัน
เด้อ ข้างหน้าถ้าลูกค้าสไลด์ไว้เราก็โยกไปข้างหน้านะ แล้วเราจะม้วนได้พอดี นี้เราก็โยกไปโยกมานะให้มันนั่นตรงนี้ไม่ต้องนะเอาไว้นี่นะ ข้างหน้าเก็บหมดเลย
เก็บไปด้วยเลย
เดี๋ยวพอดัดแค่นี้จะมาเสียดายนะ ว่าดัดจากข้างบนสวย อันนี้เราก็กระชับรอนนะโอเค
แล้วหลอนนั้นล่างมันทำไมไม่เสมออะไรเงี้ย
ที่ไหนอะ
มันเข้าไปตรงนั้น
ก็มันก็ออกเข้าได้
โอ้โหมัน
มันก็แย้งกันไปแย้งมาตาดีนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาหยอดน้ำยากันลูกค้ามาเอง ข้าวโพด กูก็ยอกเลย มึงรู้ไหมบ้านกูเตียนเท่าไหร่เนี่ยกูนั่นน่ะ ยอกไปหมดแต่ก็แข็งแรง อันนี้เราก็จะมาห่อกัน แกนนี้ลองดัดเถอะมันจะออกมาสวยมาก เราชอบให้ใหญ่ๆก็ดัดเยอะ
เรื่องพายให้ดูด้วยนะ
ๆนะ
ต้อง
เดี๋ยวถ่ายมันดู
ต้องหลบอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวกูจะต้องจัดการหัวมึงก่อนให้ดูดีขึ้นก่อน ผมมึงอะผมเป็นเส้นเล็ก อันนี้เราก็ห่อ แม่สั่งให้หนูบอนซอง มันไอ้นี่ สีเขียว บอนสีเขียวมาแรงจะไปเอาเขียวหมด สีเขียวเหนียวซับ ติดอะไรอัน อันนี้เราก็จะมาหยอดน้ำยากัน อันนี้ลูกค้ามาเองนะ ข้าวโพดสูตรดั้งเดิม โอ้โหลง โอ้ มีชุดมงชุดม้วนด้วยโอ้ยรุ่นใหม่ดีเว้ย กลิ่นก็ไม่ธรรมดานะ
กินแรง
กินแรง เขาไอ้ข้าวโพดกินแรง กินพอกับชิคโดลอริโอ กินเหมือนกัน อันนี้เราก็จะมาหยอดน้ำยากันนะครับ ต้องหยอดให้ทั่วๆเลยจับได้เลย ให้ทั่วทุกแกน เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้เพราะน้องจะกลับบ้านนะ เราจะให้ไว้2 ชั่วโมงเลยหลอดมันจะเด้งและสวยเพราะว่ามันเป็นลอนใหญ่นะเราม้วนไม่น้อยด้วยม้วนเยอะ
บางคน
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เชิญ เลยคือ เราเดี๋ยวห่อด้วยหมวกคลุมผม แล้วก็ทิ้งไว้2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาแกะดู ว่าลอนจะสวยเด้งขนาดไหน อันนี้เราใส่เบอร์3เนี่ยนะ กัน เคมีกันความร้อน เจ็บปะไม่เจ็บนะ มีอะไรต้องบอกเลยไม่ได้อึบเดี๋ยวเจ็บ โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยว2 ชั่วโมงเรามาดูกันใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แกะ
ขนาด
นี้เราก็มาแกะกันนะ สวยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าใจนี่ คิดว่าปลายจะนั่นเนี่ย ตัวนั้นช่วยได้จริง เพราะว่าปลายเหมือนจะเสียเนี่ย สวยอ่ะรอนสวย สระได้ทุกวันไปเลย เช้ามาก็บีบบีบนะ หวีเสร็จแล้วก็ใช้ มือบีบเอาผ้าขนหนูบีบเราไม่ต้องใส่อะไรก็ได้น้ำมันอะไร รอนมันก็สวยถ้าเราไม่หวีแห้งๆ สวยฮะ เรียกผมซ้ำเชื้อทำบ่อย
ไม่หลับเลย หลับไปไหนแล้ว ตื่นมาร้อนไม่คน แต่สายต้องมันก็ไม่ได้ป้อนยาใช่ไหม
ใครเป็นอะไรกัน
เด็กเล็กๆก็เลยไม่สบาย
มันก็จะติดกันไงเป็นหวัดถ้าเป็นทั้งบ้านก็ปิดกันทั้งบ้าน
อืม
พยายามดูอ้าวตายแล้วลืมเอาน้ำยาไปกู น้ำยาตัวไหนก็ใช้ได้กันหมดตัวผม ถ้าเราปลายแล้วเราไม่เอาหมดแล้วผมมันจะไม่สั้นแล้วไม่ดีขึ้นไง ถ้าตรงเป็นตรงนี้ก็คือ ให้ฟูฟูได้ยิ่งสวย ก่อนไม่ได้ทำ YouTube โอ้โหสารพัดตรงสารพัดเรื่อง เพิ่งมาทำตอนหลังเห็นไหมสวยอ่ะ ลอนดีเห็นปะ มันอยู่ที่เรากระชับลอนไม่อ้อนนะ นี่คนเล็กคนโต
คลิปอะ
โตไววะ เธอเหมือนยาย่ายายเลย <laughs> หน้าเหมือนกัน <laughs> หน้าเหมือนยายเลยวะ ตาติ๊ก อะไรข้างนอก อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้าง น้ำเปล่านะใส่ทรีทเมนต์นะไม่ต้องสระ ถ้าสระแล้วที่เราดัดแล้วมันจะคลายไว เดี๋ยวกัน ต้องดูงี้เดี๋ยวมันไม่เข้าไปหายตัวเล็ก โอเคสวยค่ะรอน เดี๋ยวเราไปล้างแล้วเรามาดูกันใหม่นะโอเคโหยรอนสวยเดี๋ยวก่อนอียามอยากดูอีกคนเช้า โอเคโอเค เดี๋ยวไปล้างก่อน แหมส่งเสียง ก็ใส่เบอร์3ได้เลยขยำไปเลยนะคะ
จะมีมันมาใช้ ซาจ่าซ่อมอะไรนี้
นี่เราก็ใช้หวีห่างๆในหวีได้เลยนะ
อืม อ๋อนี่ก็ใช้ไปเลยมันจะ
พอหวีเสร็จแล้วก็จับทรง
เป็นนี่แค่แล้ว
เกือบจะเสียเหมือนกันแต่ไม่เสียดี
อืม รวมๆอ่ะ ถ้าเขาห้องแอร์แล้วมันจะไอ
คันคอ
อืม
โอเคไหม สวยนะเนี่ยพอปล่อยปลายแล้วมันจะวัยรุ่นหน่อยไงถ้าเกิดเราดัดหมดมันจะเด้งขึ้นมาแล้วก็ดูแก่เกินไง หน้าให้อยู่แล้วหน้าสวย เอามันหมาดอย่างนี้หรือว่าไง
เปล่าเหนียงก็ได้
โอเค
ฉันนั่งอยู่ดีๆแล้วพุ่งไปตรงนี้ นั่งแกเล่าแล้ว
ไข่นะ
นั่งแกเล่า
ไม่เคยดัดข้าวโพดมาก่อนครั้งแรก
อร่อย
ฮะ เฮ้ยอย่าไปทำงั้นต้องบีบอย่างเดียวนะจำไว้เลยผมดัดอ่ะ ยังไม่รอลุ้น รอนดีนะอย่ายิ่งสระก็ยิ่งคลายจะสวย อันให้มันแห้งเองนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บ นี่ให้พิเศษนะเพราะว่าเป็นช่างเหมือนกัน นะน่ารักดิ เดี๋ยว
ค่ะ
หันหน้านิดนึงโอเคลอนสวยนะคะ เห็นไหมคะลอนสวยมากเลย โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ดัดรุ่นใหม่ดัดอะไรวะลืมเลย
เมอร์เมด
เมอร์เมด <laughs> โอเคเสร็จแล้วค่ะน่ารักดิ นี่ดูก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ